สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังรายการอยู่กับใจตัวเองพอดแคสต์ครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเข้าใจตัวเอง และอยากให้โลกเข้าใจคุณครับ และใน อี พี สอง วันนี้ผมอยากชวนคุณนั่งลง หายใจลึกๆ และฟังหัวข้อที่เราเชื่อว่าหลายคนอาจเผชิญอยู่เงียบๆ โดยไม่เคยพูดมันออกมาเลย วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง วันที่ต้องกล้ายอมรับว่า ไม่ไหวแล้ว และเรามาเริ่มกันที่ part หนึ่งครับ โอเค แต่จริงๆ ไม่โอเคเลยครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีครับ กับบริบทการต้องเป็นคนเก่ง คนเข้มแข็งในสังคมบ้านเรา ซึ่งในสังคมไทยเรามักจะเติบโตมากับคำว่า อย่าคิดมาก เดี๋ยวก็ผ่านไป ทำตัวปกติไว้ คนอื่นจะได้ไม่ห่วง อย่าไปบ่น เดี๋ยวคนจะหาว่าอ่อนแอ และเราก็เรียนรู้ที่จะยิ้ม แม้ในวันที่ข้างในเหมือนจะพัง รู้กันหรือไม่ครับว่า จากการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วัยรุ่นไทยกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เคยรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเหล่านั้นเลือกที่จะไม่บอกใครเลย เพราะกลัวถูกมองว่าไม่สู้ กลัวคนพูดว่าทำไมคิดมาก หรือแม้แต่กลัวว่าความทุกข์ของเราจะรบกวนใจคนอื่นครับ และสำหรับคนในวัยทำงาน ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบ ยิ้มไป ประชุมไปแต่ใจหมดแรง และคุณอาจเคยเป็นแบบนี้ครับ ประชุมช้างยิ้มรับงานใหม่ ทั้งที่ยังเคลียร์ของเก่าไม่เสร็จ ส่งอีเมลด้วยมือที่สั่นเพราะนอนไม่พอหลายคืน โพสต์ภาพกินข้าวกับเพื่อน แต่ลบรูปถัดไปที่ร้องไห้ในห้องน้ำ มีข้อมูลจากรายงานของ ที ดี อาร์ ไอ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าครับ คนวัยทำงานในไทยกว่า หก ใน สิบ เคยรู้สึกหมดไฟหรือว่าเบิร์นเอาท์ โดยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเก็บไว้เงียบๆ เพื่อกลัวกระทบงานครับ เอาละครับ คราวนี้ลองมาสำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันครับว่าเรากำลังโอเคแบบไม่โอเคเลยกันอยู่หรือเปล่า กับ part สอง ไม่ไหว ไม่ได้แปลว่าไม่ดีพอครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนก่อนครับว่า การที่คุณรู้สึกไม่ไหว ไม่ได้แปลว่าคุณแย่ครับ มันแปลว่าคุณกำลังรู้ตัวว่าตัวเองต้องการการดูแลครับ เหมือนที่ศาสตราจารย์คริสตินเนฟ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Self Compassion กล่าวว่า ความเมตตาต่อตัวเอง เริ่มต้นจากการยอมรับว่าเราก็เจ็บปวดเหมือนใครๆ และบางครั้งการพูดว่า ฉันไม่โอเค คือการเริ่มต้นของการกลับมาโอเคอย่างแท้จริงครับ เราจะดูแลตัวเองอย่างไรในวันที่โลกบอกให้เราแกล้งไหว เริ่มต้นจากการสังเกตสัญญาณเงียบๆของใจตัวเองดังนี้ครับ หนึ่ง นอนไม่หลับบ่อยๆ สอง เบื่อสิ่งที่เคยชอบ สาม สมาธิสั้น หงุดหงิดง่าย สี่ ไม่อยากเจอใครเลย หากคุณกำลังมีหลายข้อพร้อมกัน อาจไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดา แต่อาจกำลังมีสัญญาณเตือนจากใจครับ ซึ่งผมอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าการที่เราขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่ความอ่อนแอ และสามารถเริ่มต้นง่าย ๆ ด้วยการแค่พูดกับเพื่อนที่ไว้ใจว่า ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยไหวนะ ก็มีผลเท่ากับการลดภาระในใจไปได้มาก หรือโทรสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และจากการวิจัยของมมหิดลนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะพบว่าคนที่ได้ระบายความรู้สึกกับผู้อื่น มีแนวโน้มลดภาวะซึมเศร้าได้ใน สี่ถึงหก สัปดาห์ครับ ในกรณีที่แย่ที่สุดครับ ถ้าเราไม่กล้ายอมรับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ หนึ่ง คุณอาจจะเจอกับภาวะโรคซึมเศร้าอาจพัฒนาเป็นภาวะเรื้อรังครับ สอง ความสัมพันธ์อาจพังลงเพราะเราดูเย็นชา ทั้งที่ข้างในเจ็บ และในกรณีรุนแรงอาจถึงขั้นทำร้ายตัวเอง มีข้อมูลจากรายงานของ ดับเบิลยู เอช โอ สองพันยี่สิบสาม ระบุว่าครับ อัตราการฆ่าตัวตายในไทยเฉลี่ย เจ็ด คนต่อวัน โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มีสัญญาณไม่ไหวมาก่อน แต่คนรอบข้างไม่เคยรู้ เพราะเขาทำให้ดูเหมือนไหวอยู่เสมอครับ ก่อนจะจากกันใน อี พี นี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ข้างนอกดูโอเค แต่ข้างในเราอาจไม่โอเคก็ได้ครับ เพราะมนุษย์ทุกคนย่อมมีขีดจำกัดของตัวเอง และการกล้ายอมรับว่าไม่ไหวแล้ว คือสัญญาณของความกล้าไม่ใช่ความล้มเหลวครับ วันนี้คุณได้ถามใจตัวเองหรือยังว่า จริง ๆ แล้ว ฉันโอเคอยู่ไหม
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงในตอนนี้ครับ เจอกันใหม่ตอนหน้ากับพอดแคสต์อยู่กับใจตัวเอง และอย่าลืมดูแลใจตัวเองนะครับ สวัสดีครับ